นี่ พร้อมกับปอมแดงครับพี่น้องเฮ้ยแจ่มแจ่มครับผม โอ้ยผมบ่ได้ยิงกระปอมมา ตั้งแต่ ประมาณเป็นสิบปีแล้วทีครับ ครับ ลูกชายพามานะครับ สิพาไปหามิมแล้วก็ สิไปหากระปอมผม เอาจับดีๆจับหัวมันไหม
จับหัวอยู่แป๊บนึง
มันมากัดเจ็บดอก เออกัดพอแล้วเอาจับหัวมัน เออ หักขามัน หักขาไว้
หักแค่ยัง
ไม่มันหนีเดี๋ย หักขาถึง
หักเนี่ย
เออ
หักเลย
โอ้ย
ปิดเอาอันนั้น
จับหัวไว้
หักแล้ว ครับก็เต็มเลย
มาแล้วใส่ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง มันต้องมาตายนะครับเนาะ โอเคใส่กระเป๋าไว้ลูก
เป้า เดี๋ยวเที่ยว
ใส่กระเป๋าขนมนี่แหละครับนี่แต่ขนม โอเคไปต่อ
ต่อครับ
โอเคครับไปต่อ